มรรควิธีสำนึกบาปโดยไร้พิธีกรรม ครั้งหนึ่ง สาธุชนที่ใฝ่ศึกษาและใฝ่สดับธรรมเทศนา ได้เดินทางมาจากสถานที่ต่างๆ เช่น กวางเจา ชิวเจา และที่อื่นๆเป็นต้น เพื่อฟังธรรมเทศนาของพระสังฆปรินายกเว่ยหลาง ซึ่งในการประชุมครั้งนี้ มีผู้เข้าร่วมประชุมอย่างคับคั่ง จึงเป็นการประชุมสันนิบาตที่หาได้ยากยิ่ง เมื่อพระสังฆปรินายกเว่ยหลางเห็นว่า มีผู้สนใจต่อหลักธรรมคำสอนของท่านเป็นจำนวนมาก ก็ได้ขึ้นธรรมเทศนา แสดงธรรมกถาว่า ด้วยการปฏิบัติเพื่อการหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดของจิตที่คิดปรุงแต่ง ที่เสมือนเกิดและดับอยู่ในสังสารวัฏ หมายถึง ทุกการปฏิบัติธรรมก็ล้วนแต่มุ่งสู่การหลุดพ้นจากจิตที่คิดปรุงแต่ง อีกทั้งในการปฏิบัติธรรมไม่ว่ามรรควิธีหรือแบบใดก็ตาม ก็เพื่อที่จะประจักษ์แจ้งต่อจิตเดิมแท้ หรือเห็นพุทธภาวะที่มีอยู่แล้วในตัวของเราเอง ส่วนมรรควิธีในการปฏิบัติธรรมอีกด้านหนึ่ง นั้นเพื่อชำระจิตของเราให้บริสุทธิ์ทุกขณะ จนประจักษ์แจ้งในธรรมกายของเรา ว่าเปรียบประดุจดังความว่าง นั่นก็คือ รูปกายมิใช่อื่นจากความว่าง หรือความศูนย์ สุญญตา และความว่างหรือความศูนย์ ก็มิใช่อื่นจากรูปกาย นั่นก็คือขันธ์ทั้งห้า ล้วนว่างเปล่าจากสภาวะ และลักษณะใดๆ ดังปรากฏอยู่ในปรัชญาปรมิตาหฤทัยสูตร และวชละเฉกทิปรัชญาปรมิตาสูตร ที่เคยอ้างถึงแล้ว นอกจากนี้ พระสังฆปรินายกเว่ยหลาง ยังกล่าวถึงการชำระจิตให้บริสุทธิ์ด้วยมรรควิธีหนึ่ง ในหลายๆมรรควิธี ที่เราต้องชำระ หรือดำเนินไปตามมรรคปฏิปทาด้วยตัวเราเอง เช่น ศีล สมาธิ ปัญญา วิมุตติ และวิมุตติญาณทัศนะ ที่เรียกกันว่า คันธสาระทั้งห้า หรือคันธสาระ5ประการ หมายถึงกลิ่นหอม5ประการแห่งจิตเดิมแท้ ซึ่งสารัตถะแห่งคันธสาระทั้ง5นั้น ปรมาจารย์เว่ยหลางกล่าวไว้อย่างละเอียด พิสดารยิ่งดังต่อไปนี้ ในการแสดงธรรมกถาครั้งหนึ่ง พระสังฆปรินายกเว่ยหลาง สอนให้ผู้เข้าประชุมรู้จักพิธีนิละลักษณะขมากรรม ซึ่งเป็นการแสดงเกี่ยวกับบาปสำนึก หรือการสำนึกบาป อันเป็นการปฏิบัติทางจิตล้วนๆ ไม่เกี่ยวกับรูปธรรม เช่นกิริยาท่าทางเป็นต้นแต่ประการใด หลักธรรมคำสอนทั้งหลายที่ว่าด้วยบาปสำนึก หรือการสำนึกบาปดังต่อไปนี้ ผู้เขียนได้รวบรวมมาจากเนื้อหาสาระที่ปรากฏในหนังสือสูตรของเว่ยหลาง สำนวนแปลจากภาษาอังกฤษโดยพุทธทาสภิกขุดังต่อไปนี้ การปฏิบัติในพระพุทธศาสนานั้น ควรตั้งต้นที่จิตเดิมแท้ของเราตลอดเวลา อีกทั้งต้องชำระจิตของเราติดต่อกันทุกขณะจิตไต่ไปตามมรรคปฏิปทาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราเอง เพื่อที่จะให้เห็นประจักษ์แจ้งชัดในธรรมกายของเรา นั่นก็คือ เพื่อให้เห็นประจักษ์แจ้งชัดต่อพุทธภาวะในจิตของเรา และต้องรื้อขนสิ่งทั้งหลายออกจากจิตที่คิดปรุงแต่ง ด้วยต่างคนต่างสมาทานศีล การมาสู่ที่นี่ของพวกท่านทั้งหลาย ซึ่งแต่ละคนมาจากแดนไกลและแดนใกล้ ก็จะมีเป็นการมาแบบสูญเปล่า การที่ท่านทั้งหลายมาพบกันณสถานที่นี้ ย่อมแสดงว่าได้มีการสมาคม หรือเคยเป็นผู้ที่มีบุพเพสันนิวาสร่วมกันมา ฉะนั้น พวกเราทั้งหมดจงนั่งลง ตามท่านั่งชาวอินเดีย ก็คือท่าคุกเข่า อาตมาเว่ยหลาง จะแสดงเรื่องวิธีการบาปสำนึก อันเป็นการปฏิบัติทางจิตล้วนๆ ไม่เกี่ยวกับรูปธรรม เช่น กิริยาท่าทางแก่ท่านทั้งหลายเป็นต้น ณ สถานที่ประชุมครั้งนั้น เมื่อทุกคนนั่งเรียบร้อยแล้ว พระสังฆปรินายกได้กล่าวต่อไปว่า คันธสาระ สิ่งที่มีกลิ่นหอมทั่วๆไป ใช้จุดเพื่อให้อากาศหอม ข้อแรกนั้นก็คือศีล ซึ่งหมายถึงการที่จิตของเราไร้ความผิดและปราศจากรอยด่างของทุจริต เช่น ความชั่ว ความริษยา ความตนี ความโกรธ การใช้กำลังข่มขู่ และการผูกเวรเป็นต้น เรียกว่าศีลคันธสาระ คันธสาระข้อที่2นั้นคือ สมาธิ หมายถึงการที่จิตของเรามีความมั่นคงสงบนิ่งภายในจิต ไม่มีอาการหวั่นไหวในทุกเหตุการณ์ที่เข้ามาแวดล้อมเรา ไม่ว่าสิ่งนั้นมาดีหรือมาร้าย เรียกว่าสมาธิคันธสาระ คันธสาระข้อที่3คือ ปัญญา หมายถึงการที่จิตของเราเป็นอิสระจากเครื่องห่อหุ้ม รึงรัด อีกทั้งยังหมายถึงการที่เราหมั่นใช้ปัญญาของเราในการเพ่งพิจารณา หรือวิปัสสนาลงที่จิตเดิมแท้ของเราอยู่เนืองนิด ตลอดถึงการเป็นผู้พ้นเด็ดขาด จากการที่จะทำความชั่วทุกประเภท แม้ว่าเราจะทำดีต่อทุกสิ่งทุกอย่าง ถึงกระนั้นเราก็ไม่ปล่อยให้จิตของเราเกี่ยวเกาะอยู่ที่ผลของความดีนั้น ตลอดถึงการเคารพนับถือผู้ที่อาวุโสกว่า และต้องมีความอ่อนน้อมต่อผู้ที่ต่ำต้อยกว่า รวมถึงต้องมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นที่ด้อยโอกาสและมีฐานะยากจน เรียกว่าปัญญาคันธสาระ คันธสาระข้อที่4คือความหลุดพ้น หรือวิมุตติ หมายถึงการที่จิตของเราขึ้นถึงขั้นเป็นอิสระเด็ดขาด พ้นอุปสรรคทั้งปวง ไม่เกี่ยวเกาะอยู่กับสิ่งใด เช่นไม่ผูกพันอยู่กับความดีและความชั่ว หรือจิตไม่ผูกพันอยู่กับกุศล หรืออกุศลเป็นต้น เรียกว่า วิมุตติคันธสาระ คันธสาระข้อที่5คือความรู้แบบวิมุตติญาณทัศนะ อันเราได้รับในขณะที่บรรลุถึงความหลุดพ้น เมื่อจิตของเราไม่เกี่ยวเกาะกับความดีและความชั่ว เรายังจะต้องระวังไม่ปล่อยให้จิตนั้น เป็นจิตที่พักพิงอิงอยู่กับความว่างเปล่า หรือตรงลงไปสู่ความนิ่งเฉย หรือความเฉื่อยชาอีกด้วย เรียกว่าวิมุตติญาณทัศนะคันธสาระ มรรควิธีสำนึกบาปโดยไร้พิธีกรรม ตอนที่2พระสังฆปรินายกเว่ยหลางกล่าวอธิบายเกี่ยวกับมรรควิธีสำนึกบาป โดยไร้พิธีกรรมแก่พุทธบริษัทที่มาประชุมอย่างมากมายต่อไปอีกซึ่งมีเนื้อหาสาระดังต่อไปนี้ พุทธบริษัททั้งหลายจะต้องเพิ่มพูนการศึกษาเรื่องจิตเดิมแท้ของพุทธภาวะ หรือความว่างแห่งจิต และขยายความรู้ให้กว้างออกไป จนกระทั่งสามารถรู้จักจิตเดิมแท้ของตนเอง หรือกระทั่งสามารถเข้าใจอย่างถ่องแท้ต่อหลักธรรมแห่งพุทธธรรม ตลอดถึงการบำเพ็ญตนเสมอภาค กับสิ่งที่มีชีวิตทั้งหลายที่เราเกี่ยวข้องด้วย เฉพาะอย่างยิ่งเราต้องขจัดความรู้สึกว่ามี และว่าเป็นตัวตนของเราเสียให้หมดสิ้น และเห็นแจ้งชัดว่าตั้งแต่ต้นกระทั่งถึงเวลาที่เราได้บรรลุโพธิ หรือบรรลุสู่พุทธะแห่งจิตนั้น ธรรมชาติที่แท้ของจิตหรือจิตเดิมแท้ ล้วนเป็นสิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด ดังนั้นจึงควรเชื่อว่า คันธสาระแห่งความรู้ที่เราได้รับในขณะบรรลุถึงความหลุดพ้น ประกอบไปด้วยคันธสาระ5ประการดังกล่าวไว้ในตอนที่แล้วนั้น ย่อมประจักษ์แจ้งออกมาจากภายในและเราไม่จำเป็นต้องแสวงหามันจากภายนอก นอกจากนี้ปรมาจารย์เว่ยหลางยังอธิบายเรื่องบาปสำนึกอันไม่เกี่ยวกับรูปธรรม อันเป็นวิธีที่จะไถ่ถอนเสียซึ่งปวงบาปอันเป็นสิ่งที่เราทั้งหลายได้กระทำกันในชาติปัจจุบันชาติอดีตและชาติอนาคต และจะชำระการกระทำทางมโนกรรมวจีกรรมกายกรรมของเราให้หมดจดด้วย สำหรับคำว่าบาปสำนึกนั้น มีการอธิบายถึงความหมายไว้น่าสนใจยิ่งปรากฏอยู่ในหนังสือสูตรของเว่ยหลาง สำนวนแปลภาษาอังกฤษของพระพุทธทาสภิกขุความว่า คำว่าบาปสำนึกหรือการสำนึกบาปนี้หมายถึงความสลดสังเวชในบาปที่ทำมาแล้ว ถึงขนาดที่จะทำใจ ให้เปลี่ยนกลับตัวเป็นคนใหม่ แต่ท่านปรมาจารย์เว่ยหลางหมายความสูงถึงการทำใจให้พ้นจากการถือในบาปในบุญเอาเสียทีเดียว ท่านเว่ยหลางพยายามชี้ให้เห็นว่า ใจต้องข้ามพ้นจากบาปและบุญ จึงจะสามารถทำใจให้เกลี้ยงเกลาจากบาปได้ ซึ่งท่านชี้ให้เห็นว่า บุญกับบาปนั้นเป็นของอย่างเดียวกัน คือ เป็นเพียงสังขารและออกมาจากอวิชชาด้วยกันทั้งสองอย่าง ในกาลครั้งนั้น ปรมาจารย์กล่าวกับทุกคนในที่ประชุมแห่งหนึ่ง ความว่า ท่านทั้งหลายในที่ประชุมแห่งนี้ จงกล่าวตามอาตมา และจงกล่าวตามดังๆพร้อมกันทุกคน โดยอาตมาจะกล่าวนำ ขอให้เราผู้เป็นสาวก หรือสานุศิษย์ทั้งหลายที่ไม่ได้ระบุนามเหล่านี้ จงเป็นผู้มีความอิสระตลอดกาลจากรอยด่างของความไม่รู้และรู้ผิด เราได้สำนึกแล้วในบาปและกรรมชั่วทั้งหลายของเรา อันเราได้ประกอบแล้ว เพราะอำนาจแห่งความรู้ผิดหรือความไม่รู้ ขอให้บาปทั้งปวงนั้น จงเป็นสิ่งไถ่ถอนหมดสิ้นแล้วในทันที และขออย่าได้กลับมาเกิดอีกเลย ขอให้เราผู้เป็นสานุศิษย์ทั้งหลาย จงเป็นผู้มีจิตที่อิสระตลอดกาล และขอให้ทุกวิถีความคิด ปราศจากรอยด่างของความเย่อหยิ่งและความอวดดี เราทั้งหลายสำนึกได้แล้วในจริตอันเย่อหยิ่ง และโอ้อวด อันเราทั้งหลายได้ประพฤติมาแล้วในอดีต ศิษย์ขอน้อมขมาสำนึกด้วยใจจริง คือขอให้บาปทั้งมวลนั้น จงเป็นสิ่งที่ไถ่ถอนหมดสิ้นหรือมลายหายไปในทันทีนี้ และขออย่าให้กลับมาเกิดอีกเลย ขอให้เราผู้เป็นสานุศิษย์ทั้งหลาย จงเป็นผู้มีจิตอิสระตลอดกาล ขอให้ทุกวิถีความคิด ปราศจากรอยด่างดำของความอิจฉาริษยา และความเครียดแค้น เราสำนึกได้แล้วในบาป และกรรมชั่วทั้งหลายของเรา อันเราได้ประกอบขึ้นแล้วด้วยใจ อันเต็มไปด้วยความริษยา และความเครียดแค้น ศิษย์ขอขมาสำนึกด้วยใจจริง ขอให้บาปทั้งมวลนั้น จงเป็นสิ่งที่ไถ่ถอนหมดสิ้น หรือมลายหายไปในทันทีนี้ ขออย่าให้กลับมาเกิดอีกเลย หลักธรรมคำสอนที่ว่าด้วยบาปสำนึก หรือการสำนึกบาปนั้น ปรมาจารย์เว่ยหลางยังกล่าวถึงการที่เราเรียกว่าเส้นฝู หรือชำหวย ซึ่งมีความหมายว่าอันไม่เกี่ยวกับรูปธรรม ซึ่งมีการอธิบายความหมายไว้น่าสนใจยิ่ง ปรากฏอยู่ในหนังสือสูตรของเว่ยหลาง ปรมาจารย์เว่ยหลางกล่าวอีกว่า การที่เราเรียกว่าชำหวย ซึ่งมีความหมายว่าอันไม่เกี่ยวกับรูปธรรม หรือไม่เกี่ยวกับพิธีกรรมในการสำนึกบาป หรือไร้ลักษณะในการขมากรรมสำนึกบาปนั้น อะไรเล่า คือความหมายของเซน ในที่นี้คำว่าเซนนั้นหมายถึง การสำนึกบาป ซึ่งก็คือบาปที่เราได้ก่อด้วยอกุศลกรรมทั้งปวงในอดีต นั่นก็คือการสำนึกถึงตัวบาปและกรรมชั่วทั้งปวงในอดีต ซึ่งเราได้กระทำขึ้นแล้ว ด้วยอำนาจแห่งความรู้ผิด ความไม่รู้ ความหลงมัวเมา ความเย่อหยิ่ง ความโอ้อวด ความอวดดี ความเคียดแค้น ตลอดถึงความริษยา และอื่นๆ บัดนี้ ได้สำนึกแล้ว และขอให้มลายสิ้นหายไป อย่าได้กำเริบ หรืออย่าให้กลับมาเกิดขึ้นอีกต่อไป กระทั่งสามารถทำความสิ้นสุดให้แก่บาปเหล่านี้ได้ เรียกว่าเซน หมายถึงการสำนึกบาป หรือการสำนึกต่อการกระทำที่จะเกิดขึ้นด้วยการกระทำในอนาคตของเราเมื่อเห็นแจ้งชัดถึงธรรมชาติ อันเราอาจล่วงละเมิดได้ในอนาคต เราย่อมตั้งปฏิญาณว่า แต่นี้ต่อไป เราขอทำความสิ้นสุดแก่กรรมชั่วทุกประเภท อันเกิดขึ้นมาจากความรู้ผิด ความไม่รู้ ความเย่อหยิ่ง ความอวดดี ความเคียดแค้น หรือความริษยา และว่าเราไม่ก่อบาปขึ้นอีกต่อไป นี้เรียกว่าฝู่หรือห่วย สรุปว่าความไม่รู้ หรือความหลงผิด หรือความรู้ผิดนั้น ล้วนแต่เป็นเหตุที่ทำให้คนทั้งหลายไม่เห็นชัดแจ้ง ว่าในการทำการสำนึกบาป หรือบาปสำนึกนั้น ไม่ควรจะเพียงแต่รู้สึกเสียใจ ต่อบาปกรรมทั้งปวงที่ทำมาแล้วเพียงอย่างเดียว แต่ควรจะละเว้นเด็ดขาดจากการทำบาปใหม่ในอนาคตด้วย